กศน.อำเภอเนินสง่าขอนำเสนอการจัดกิจกรรมประจำเดือนมิถุนายน 2563 ด้านการจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอเนินสง่าได้จัดโครงการพัฒนาทักษะชีวิต โครงการป้องกันโรคอุบัติเหตุใหม่ อุบัติเหตุซ้ำ ประจำปีงบประมาณ 2563 วันที่ 16 มิถุนายน 2563 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกกกุลา และกศน.ตำบลหนองฉิม เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคติดต่อในชุมชน สามารถป้องกันและควบคุมโรคระบาดประจำท้องถิ่นให้ได้มาตรฐาน และเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อในชุมชน กศน.อำเภอเนินสง่าได้จัดโครงการเรียนรู้ป้องกันโรคติดต่อโควิด-19 ประจำปีงบประมาณ 2563 วันที่ 23 มิถุนายน 2563 ณ กศน.ตำบลละงาม และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านขี้เหล็ก อำเภอเนินสง่า เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีการป้องกันและลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด-19 และเพื่อเป็นการเรียนรู้ในการปรับตัวเข้าสู่วิถีชีวิตใหม่ ชีวิตที่ดีเริ่มที่ตัวเราหรือ New Normal ความปกติรูปแบบใหม่ในทุกๆด้าน การใช้ชีวิตประจำวันให้ปลอดภัยจากโรคติดต่อ กศน.อำเภอเนินสง่า จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชน วันที่ 16 มิถุนายน 2563 ณ กศน.ตำบลลังงาม เพื่อให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้รับความรู้มีความตระหนักในการคัดแยกขยะมูลฝอย กลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม และเพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชน ลดการใช้วัสดุที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภค และการทิ้งขยะมูลฝอยในชุมชน กศน.อำเภอเนินสง่า จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาต่อเนื่อง การพัฒนาอาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง วิชาการประดับผ้าในงานพิธีหลักสูตร 12 ชั่วโมง ณ บ้านหัวหนอง หมู่ 9 ตำบลหนองฉิม และณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกกกุลา ตำบลตะเนิน อำเภอเนินสง่า กศน.อำเภอเนินสง่าจัดการศึกษาต่อเนื่อง การพัฒนาอาชีพระยะสั้นรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรอาหารขนมจำนวน 12 ชั่วโมง ณ บ้านสามหลักพัฒนา หมู่ 9 ตำบลตะเนิน อำเภอเนินสง่า การศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอเนินสง่า จัดกิจกรรมลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเนินสง่า ห้องสมุดประชาชนอำเภอเนินสง่า ร่วมกับกศน.ตำบลทั้ง 4 แห่ง ได้จัดทำสื่อส่งเสริมการอ่านออนไลน์ จัดทำหนังสืออีบุ๊กตามนโยบายของสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ใช้บริการได้เข้าถึงการอ่านในรูปแบบที่หลากหลาย ตามความต้องการได้มากยิ่งขึ้น ในพื้นที่บริการของกศน.อำเภอเนินสง่า การดำเนินงานของกศน.อำเภอเนินสง่าตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ร่วมกิจกรรมโครงการจิตอาสา ป่ารักน้ำรั่วใหญ่ ดำเนินการกิจกรรมบำรุงรักษาต้นไม้ และฝายมีชีวิต กำจัดวัชพืช พรวนดินโคนต้นไม้ วันที่ 3 มิถุนายน 2563 ณ อุทยานแห่งชาติตาดโตน อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ กศน.อำเภอเนินสง่าได้จัดกิจกรรมพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมพัฒนาเครือข่ายเศรษฐกิจดิจิทัลสู่ชุมชนในระดับตำบล ในวันที่ 4-5 มิถุนายน 2563 ณ กศน.ตำบลทั้ง 4 แห่ง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสื่อดิจิทัล ทราบถึงประโยชน์และโทษของสื่อดิจิทัล และเพื่อให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย มีความรู้และทักษะในการทำธุรกิจออนไลน์ มีทักษะพื้นฐานด้านภาษาอังกฤษเพื่อพัฒนาอาชีพได้ ชาวกศน.จังหวัดชัยภูมิ ร่วมต้อนรับการตรวจเยี่ยมการจัดการเรียนการสอน และติดตามภารกิจกศน.และสช.ภายใต้สถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ วันที่ 13 มิถุนายน 2563 ณ สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ เพื่อเป็นการมอบนโยบายและสร้างขวัญกำลังใจให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ บุคลากรและนักศึกษากศน.อำเภอเนินสง่า ได้เข้าร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์วันไข้เลือดออกอาเซียน ณ พื้นที่ตำบลหนองขิม ในวันที่ 15 มิถุนายน 2563 บุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจง แนวทางการดำเนินงาน การจัดการเรียนการสอน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 วันที่ 29 มิถุนายน 2563 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ บุคลากรครูและนักศึกษากศน.อำเภอเนินสง่า ร่วมทำกิจกรรม 5 ส ทำความสะอาดบริเวณภายในและภายนอกของกศน.อำเภอเนินสง่า ให้มีความสะอาดปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุขในการเข้ารับบริการ และมีการจัดกิจกรรมปลูกไผ่มงคลล้านต้น เฉลิมพระเกียรติ ณ บริเวณด้านหลังกศน.อำเภอเนินสง่า ครูและนักศึกษากศน.ตำบล ร่วมกันทำกิจกรรมพัฒนาสภาพแวดล้อมของกศน.ตำบล มีการกำหนดจุดเช็คอินเพื่อดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ทั้ง 4 แห่ง